สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาใบเฟิร์นไปทัวร์นะคะ วันนี้โอ้ต้นสับปะรดกองเบ้อเร่อเลย วันนี้พาใบเฟิร์นไปทัวร์ดีกว่า วันนี้พาไปดูวิวนี่ค่ะต้นสับปะรด อ่ะ เอาเดินไปแล้วไปทัวร์หน่อยเนาะวันนี้เนาะ ไปแล้วไปแล้ว วันนี้พาไปดูวิวด้านในก่อน เอาเดินไปไหนกัน <laughs> ต้นสับปะรดเห็นไหมช้างก็จะไม่กินนะคะ <laughs> โยนเล่นแล้ว วันนี้พาไปดูข้างในของเรานะคะ ทางเดินของเรา ไปดูวิวออกกำลังกาย แล้วก็พาเดินทุกวันนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ ลงคลิปเนาะ เพราะว่าควานช้างไม่พอเพียง ควานอ้วนก็เดินกลับไปกลับมาช่วยกันนะคะ ต้นไม้เขียวขจีมากเลย ดูหางชี้ <laughs> ใบเฟิร์นหางชี้อย่างเดียวเลยนะคะ เดินที่ไม่เหมือนเพื่อน <laughs> นางสาวไทย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่เป็นเพื่อนกันทุกวันก็ยังเห่ากันเลยนู่นสอง รอบ ข้างทางก็มีหลายอย่างค่ะ มีขี้เหล็ก มีโอ้ยหลายอย่าง ต้นมะพร้าวเขาปลูกเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนี่ ไหนดูวิวก่อนตรงไหน โอ้ นี่พระพระองค์ใหญ่ๆ นี่มองลงไปก็เห็นพายซิโก้ แล้วก็พระข้างบนเป็นพระพุทธรูป นี่เป็นด้านล่าง นี่พายซิโก้ยืนอยู่ด้านล่าง เผือกหมดเลยพายซิโก้ นู่นข้างล่างก็จะเป็นหญ้าของพายซิโก้นะคะ นู่นอยู่ข้างล่าง ยืนมองแล้ว นะคะเป็นวิวพระของเรานะคะ องค์ใหญ่ๆนี่ค่ะ สวยมากบ้างวันเดียว ยังไม่ถึงวิวทะเลนะ อันนี้เป็นแค่วิวพระนะคะวันนี้ ไปไปแล้วเอาไปไหนอีก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันนี้พาคุณพ่อคุณแม่มาดูวิวก่อนนะคะวันนี้ นี่ค่ะวิววิวของเรานะคะ ช้างก็จะเดินหยุดกินไม้ไผ่กอไผ่ตลอดทางนะคะ ถ้าเดินมาฝั่งนี้ มีต้นกล้วยแต่ต้นกล้วยกินไม่ได้นะของเขาอุ้ยอุ้ย ดูนางทำ <laughs> เขาจะเล่นดินนะคะอาบน้ำมาแล้วเล่นดินไม่ได้ควานบอก นี่ค่ะมาดูวิวของเรานะคะ สวยงามมากๆเลย ดูไอ้เฟิร์นทำ นะคะเป็นที่เราจะกั้นในไว้นะคะ เป็นวิวที่สวยนะคะสวยที่สุด แล้วขี่ช้างเราก็จะมาชมวิวตรงนี้นะคะ วิวสวยมาก เอากลับได้แล้ว สงสัยควานอ้วนจะหิวข้าวแล้วนะเนี่ย เดินลมชมวิวกันกับนางใบเฟิร์น วันนี้ออกกำลังกาย พาใบเฟิร์นมาชมวิวนะคะ ว่าใบเฟิร์นออกกำลังกายทุกวันแล้ว แต่วันนี้พาแม่ๆมาดู วิวของเราแล้วก็ การ เดินทางของเรานะคะ สวยงามมากเชิญท่องเที่ยวได้นะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากก็จะมีหญ้าข้างทางตลอดให้น้องได้ทานนะคะ นี่ค่ะก็จะหยุดกินอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ ใครมาเที่ยวภูเก็ตปิดเทอมนี้วันหยุดนี้ให้มา ที่ พระใหญ่ช้างไทยนะคะ นี่ค่ะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ สวยงามมาก อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ นี่ค่ะ พระองค์ใหญ่จะมีน้องช้างเดิน เดินชมพระองค์ใหญ่นะคะนี่ค่ะ ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ